สวัสดีจ้า กับยายซิมพาแซ่บพาทำได้อพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ อากาศยามเช้าหนาวๆ น้ำหมอกน้ำค้างเต็มโต๊ะอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเช็ดกัน ยายสิพามากินน้ำร้อนน้ำชาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้น้ำร้อนน้ำชายายก็สิกินเป็นน้ำดอกอัญชัน อากาศหนาวๆได้น้ำร้อนสักแก้วหนึ่งรู้สึกดีเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบนี้หาซื้อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เราต้องตามหามันเอาเองเด้อ มามากินน้ำร้อนนำกัน
แต่เป็นเด็กได้ อันนี้มันคือน้ำดอกอัญชันนะคะ มันคือน้ำดอกอัญชันค่ะลองกินดูค่ะอร่อยไหมคะ
มาค่ะ
อะไรจะเปรี้ยวขนาดนั้น
เปรี้ยว อืม หอมชื่นใจ หอมดอกอัญชัน ดอกอัญชันของน้องอันดา
อันนี้จะเป็นข้างหลัง
อืม
และตรงนี้ก็จะเป็นสวนอัญชัน
อืม
ให้ใจเรากินดูนะคะ มันอร่อยไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อืม มันชื่นใจมีความสุขยังไงไม่รู้อะ หอมดอกอัญชัน เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง เปรี้ยวน้ำมะนาว หวานน้ำผึ้ง แล้วก็หอมดอกอัญชัน
แต่หนูอยากกินน้ำผึ้งอะ
อือหือ
น้ำผึ้งอะ
อื้อหือ อื้อหือ อันดาลอง ลองดู ลองชิมดู ลองชิมดูยายต้อยไม่ได้โกหกลองดูเร็วๆไหนลองชิมอีกทีนึง
หนูหนูกินไปแล้ว
ชิมอีกทีนึงนะ อืม อันดาไม่ชิมยายต้อยชิมนะ โอ้ยนั่นกล้วยนั่นแหละ กล้วยนั่นแหละมีประโยชน์เจน กล้วยน้ำอุ่นนั่น เอาขอบคุณสำหรับอากาศตอนเช้าๆในมื้อนี้เด้อ น้ำร้อนอุ่นๆเฮ็ดให้ร่างกายได้อบอุ่นเด้อพี่น้องเด้อ อาคลิปหน้ายายสิเอาหยังมาฝากก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ยายเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ยายต้องขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า